จะมีญาติธรรมชาวบ้านขึ้นมา ท่านก็จะเปิดให้ขึ้นมากราบไหว้ครับ
วัดนี้ดูจากบันไดรู้เลยว่าใส่ใจแค่ไหน แล้วก็ความแข็งแรง
ครับ
นะความเท่ากันของบันได
ครับ
ชันแต่ว่ามัน balance แล้วมันก็
อือฮึ
ขนานกันสัดส่วนเท่ากัน ผมถึงบอกว่าถ้าเราจะอยากจะรู้จักหลวงพ่อเนี่ยให้ดูจาก landscape
อือฮึ
และสิ่งต่างๆภายในวัด
ครับ
ทั้งหมด 72 ขั้น
ครับผม
ไม่ได้นับขั้นนะฮะ
<laughs> ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะฮะอารมณ์ผมว่าอีกคติหนึ่งที่ท่านแฝงไว้ก็น่าจะต้องใช้ความอดทนความพยายามอะครับ <laughs> ก็จะขึ้นมาได้
ความเหนื่อยทำให้รู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่
ใช่
อุ้ยเข้าใกล้องค์ใหญ่นะฮะ
ถ้าดูหน้าพระครับที่พระพักตร์ของพระครับ จะเห็นว่าสวยมาก
เหมือนข้างล่างไหมฮะ
เหมือนครับเป็นพุทธยมกปาฏิหาริย์ที่หงายมือเหมือนกันหงายพระหัตถ์เหมือนกันนะครับ เป็นปางเดียวกันหมดเลยทั้งวัดครับ <laughs> แล้วองค์นี้ท่านก็จะเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุด อารมณ์คือคล้ายๆ พระพุทธองค์เนี่ยปกปักรักษาดินแดนแห่งนี้ไว้นะครับ
เรากำลังเข้ามาใต้ฐานพระประธานในเวลาที่ปิดนะเพราะว่าส่วนใหญ่ต้องเป็นเวลากลางวันปกติเราจะเข้ามาในเวลากลางวัน
ครับผมที่เอากรอบกั้นไว้เนี่ยเพื่อป้องกันคนขึ้นมาแล้วก็มาแปะปิดทองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพุทธศิลป์จะเสียหาย ในความหมายของตรงนี้ครับ แท่งที่เราเห็นเนี่ยท่านเรียกว่าเสาหลักแห่งพระพุทธศาสนานะครับ โดยมีพระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างบนก็คือพระพุทธยมกปาฏิหาริย์
ครับ
อารมณ์เหมือนพระเจ้าอโศกมหาราชที่มีเสาอโศกอารมณ์นั้นแสดงถึงปึกแผ่นและความมั่นคงของศาสนา
เสาอโศก
โดยมีพระอนันตนาคราช
ตระกูลวิรูปักษ์แต่ว่าท่านออกแบบเป็นสีก้อนเมฆสีท้องฟ้า ซึ่งเราจะเห็นถึงการไม่ยึดติด
ใช่
ของหลวงพ่อ
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าวิรูปักษ์เป็นสีทอง
อือฮึ
แต่ท่านเลือกใช้สีท้องฟ้า
อือฮึ
สีก้อนเมฆก็เท่ากับว่าเป็นการสื่อสารว่าเป็นพญานาคของท้องฟ้า
ใช่